<coughs> อากาศเปลี่ยน บ่ว่าแต่คนหรือสัตว์กับ มีไข้มีหนาวมานำกันเบิดล่ะครับ ร้อนๆตอนอากาศตอนแดดช่วงเที่ยงๆก็ พี่เอาข้าวห่มเนี่ยเด้อเอาน้ำมาให้เพิ่นกินแหน่ อย่าปล่อยให้มันตากแดดเด้สัตว์ก็ได้
ตัวนี้มันมันมีควายตาแดดแล้วมันสิไปอยู่นำงูเล่าอยู่พูนนะ
ครับ มันแดดแห้ง ร้อนแห้งอะสี่สิบกว่าองศาเนาะมัน โอ้ย ว่าแต่คนหรือสัตว์น่ะ เป็นไข้เป็นหนาวเบิดล่ะครับอากาศเปลี่ยน เอามาใกล้ๆใกล้ๆแม่เพิ่นแหน่
อยู่ยังมาสั่นนี่รุดบ่
ผูกไว้ดึงไว้ซั่นเจ้า <coughs> ไข้ ซึม เนี่ยเห็นบ่ เด้อ
ปกติมันมีนั่นเนาะ
แม่น
ปกติมันสิตีแห้งกว่านี้เด้
อืม เนี่ย
รูดัง
อืม เพิ่นไอบ่เมื่อคืน
ตั้งว่า
คอกๆบ่ ว่าส่วนมากถ้างัวน้อยเป็นมันจะ เป็นปอดโลด น้ำมูกย้อยบ่มื้อเช้านี่
เสานี่น้อยเป๊ะเป็นญาติอยู่เสานี่
เออ มันไข้อากาศเปลี่ยนเที่ยงๆเอาเข้าห่มนี่เด้อไอ้เด้อ ไข้ซึมปวดขี้งเด้นี่
อืม
อืม ฮะจับได้คุมได้บ่นี่ล่ะ
จับแบบนี้บ่ซีดซีดได้อยู่มันมันสิมีดินบ่
ฮะ เจ้าลากไปพุ่นแล้วครับพุ่นไปไปของไป ลากไปเลยเดี๋ยวผมสิไล่ให้
พอเลยเนาะ
แม่นๆค่ะลากไปเลยลากไปเลย
ไปน้ำแม่มันเหรอ
คันเอาแม่เพิ่นไปของได้ คันว่านั่นน่ะ <coughs> ไปของเลย ว่าจะเริ่มไข้อากาศเปลี่ยนบางตัวไข้ขา ลงขา ไข้เจ็บขา ไข้สามมื้อ นี่บ่เคยเสือก <coughs>
เพราะว่าเขาจับอย่างนี้มัน
อืม ตัวร้อนตัวร้อนวืออยู่นี่
ปกติเดินเธอบายนี่นะ
แม่น
ไปโดนน้ำงูนี่ไปแม่เขาครับ
<coughs> ไปไปไป เป็นย่างเชื่องช้าและบ่คือเก่าบ่ปึงปังคือเก่า บ่หาวบ่หันคือเก่า ไปไป ไปไปไป อืม นี่แหละคือ สัตว์เฮาป่วยก็สังเกตได้ง่ายดอกครับอาการมันซึมมาโลด สองจับ
เป็นเช้านี้
จับเบิ่งโตเพิ่นก็ฮ้อนวือเลยล่ะครับ
หากเริ่มเช้านี้
ครับ แต่มีน้ำมูก บางตัวก็ดังแหง นั่นแหละคือ อาการที่สัตว์เฮาคอกตัวนี้อ้ายคอกนี่ก็ได้เขาทั้งนี้ก็ได้ไกลๆนี่ นั่นคืออาการที่สัตว์เฮามันป่วยครับบ่สบาย ผิดสังเกตผิดปกติไปจากเดิม ไป ผูกไว้รถผูกไว้รถให้เอาลูกเพิ่นไป <coughs> ผูกรถได้ ฮะช่วงนี้พี่น้องเกษตรกรเฮาก็ต้องดูแล สัตว์เลี้ยงเฮาอย่างดีเด้อครับเด้องัวควายหมูหมาเป็ดไก่ สัตว์อื่นๆคือกันครับ การเปลี่ยน ก็ต้องมีไข้เป็นธรรมดาครับ ขนาดคนเฮาก็ยังเป็น สัตว์ก็บ่ต่างกันครับ อ่ะดึงไปได้ ดึงเสือกไปแล้วท่าน โอเคโอเค